รายการเกษตรพารวยครับ มื้อนี้ มาจัดมวยชิงแชมป์บ้านกระบูนครับระหว่างปุ๋ยสูตร สิบห้ายี่สิบ ของพอดิษครับ ฝ่ายน้ำเงินแม่ทุ่มครับสูตรสิบแปดศูนย์สาม
บอกอีแห้งแหน่
ว่าวแห้งกูต่อสู้ว่าว่าวแห้ง
เออ
สองสูตรนี่ครับใส่บักพริกน้ำกันตัวนี้เป็นปุ๋ยฮอร์โมนครับสิบแปดศูนย์สามตัวนี้เป็นเคมีอินทรีย์สิบห้ายี่สิบลองใส่เบิ่งว่าสองสูตรนี่ผู้ใดสิได้หน่วยใหญ่กว่ากันอ้าวกรรมการเริ่มบอกกติกา <laughs> กติกาห้ามลักบักพริกกัน ข้อหนึ่งข้อสอง ห้ามลักปุ๋ยกันเมื่อวานไซเดอร์ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยยกที่หนึ่งเริ่ม
เกษตรเกษตรพารวย อยากจนให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำกิน
ปุ๋ย สิบแปดศูนย์สาม ของเต่าเทอร์โบนั้น ประกอบไปด้วยเคมี ฮอร์โมน และอะมิโน ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าปุ๋ยไฮบริด ซึ่งแม่ทุมให้ความสนใจเป็นอย่างมากจึงได้ทดลองใช้ดู
แล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวม
ติดกันยอดใหญ่ใส่เตาที่วูน
ยอดใหญ่แม่นบ่
ยอดใหญ่ยอดลุก
แตกยอดดีเนาะ
แตกยอด กอใหญ่
แต่ในส่วนของพ่อดิษนั้นยังให้ความมั่นใจกับปุ๋ยสูตร
ขนาดพันเด้งสีได้ มันเดียว
สิบห้ายี่สิบ ซึ่งเคยใช้ในช่วงทำนาข้าวอยู่ และได้ผลดีเป็นอย่างมาก
ตั้งกลุ่มแล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวมกันมา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา เอาไปเสนอพ่อค้าได้ราคาดีกว่าเดิม
คือว่าที่ปีกายนี่มันเป็นยอดเหลืองหลายแรง ยอดก็กูด ปีนี้ใส่ ใส่ปุ๋ยม่วนนี่ คือจั่งงาม ปีกายมันเป็นต้นเหลือง แล้วก็ใบหยิกใบงอ ปีนี้บ่เห็นหน้าต้นเหลือง ปีกายนี่หลายแรงทั่วสวนแนมไป
มื้อนี้มื้อวันที่เจ็ดธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามมื้อนี้เริ่มแข่งขันนะครับระหว่าง เมียทุ่มฝ่ายน้ำเงินกับพ่อดิษฝ่ายแดง
ครับ
เมียทุ่มมั่นใจว่าว่าบักพริกเฮานี่ใส่ส่วนนี่สิดีกว่าของเพิ่นปีใหม่มื้อใดเก็บ
ลองสูตรใหม่เบิ่ง
จังมาเบิ่งว่ามันสิผู้ใดสิได้ดีกว่ากันสูตรใดสิได้ดีกว่ากันเนาะเดี๋ยวบิดไปสัมภาษณ์ฝ่ายแดงก่อนบัดนี้ ไฟนี่มั่นใจบ่ครับว่า สิบห้ายี่สิบ
ว่า
ฝ่ายแดงเฮาสิสู้ของมีทุ่มได้บ่
ก็ให้เด้อเพราะว่าสอบนั้นใส่แล้ว
สองหนึ่งเลยบ่
ครับ
สองหนึ่งเลยไม่ทุ่มกล้าลองบ่ เออแม่ทุมกล้าลอง เดี๋ยวปีใหม่เด้อเอามาพิสูจน์กันเด้อ
เพราะว่า ครับ เพราะว่านั่นใส่เขามาแล้วมันเห็นผลแล้ว
พ่อดิดยังมั่นใจในปุ๋ยสูตร สิบห้า ยี่สิบ ที่เคยใช้แล้วได้ผลดี ส่วนแม่ทุมนั้นเชื่อมั่นว่าปุ๋ยเต่าเทอร์โบ สูตร สิบแปดศูนย์สาม ต้องมีอะไรใหม่ๆมาให้ชมแน่ๆ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง
อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อสิได้เบิ่งคลิปดีๆก่อนผู้ใดเด้อครับเด้อรายการเกษตรพารวย
รวยรวยรวยเกษตรพารวยเกษตรพารวย รวยรวยรวยเกษตรพารวยเกษตรพารวย บาสเลเตเกษตรพารวย การันตีแล้วว่าดีทำแล้วต้องรวย เฮ็ดหน้าได้เขาดีดีใบตั้งใบซี่ละเม็ดเต็มเม็ดโต